ครับ สวัสดีนักศึกษาด้วยครับ เป็นไงกันบ้างทุกวันนี้
สบายดีครับ
สบายดี อากาศดีไหมวันนี้
ฝนตกหนักมากเลยครับผม
อ๋อ เราอยู่แถวไหนเนี่ย ขอนแก่นไหม
อยู่บันพือครับ
อ๋อ คนบ้านผือ คนบ้านผือ ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาเรียนเป็นเรื่องใหม่ เรื่องใหม่ที่อยู่ในรายวิชาเครื่องทำความเย็นนี้แหละ แต่เป็นเรื่องใหม่ที่ เราก็ควรที่จะต้องรู้ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็น เรื่องที่ เขาเรียกว่าไงล่ะ มันสามารถเอาไปประกอบในชีวิตประจำวันเราได้ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนเนาะ อาจารย์มีคำถามมาถาม ไปดูคำถามแรกเลย นักศึกษาเคยสังเกตไหมว่าหัวใจหลักของแอร์นี่คืออะไร เคยสังเกตหรือเคยรู้ไหม
น้ำยาแอร์ น้ำยาแอร์หรือเปล่าครับ
อะไรนะ
น้ำยาแอร์หรือเปล่าครับ
น้ำยาแอร์เหรอ ก็ไม่ถูกนะ แต่อาจารย์ก็ไม่ได้หักคะแนนไม่ได้อะไรนะ ถือว่าเรา กล้าที่จะตอบ ไม่ใช่นะฮะชิตพล ก็คือคอมเพรสเซอร์นั่นเอง ต่อไปเนาะ อาจารย์ได้บอกมาแล้วว่า เมื่อกี้เนี่ยมันตอบคอมเพรสเซอร์ แล้วก็คือถามต่อจากคำตอบเมื่อกี้เลยว่าคอมเพรสเซอร์นี่แบ่งออกเป็นกี่แบบ มีใครรู้ไหม
ไม่มีเลยครับผมไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้เลยครับ
อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คอมเพรสเซอร์เนี่ยจะแบ่งออกเป็น3แบบหลักๆด้วยกัน สำหรับ3แบบหลักๆเนี่ยอาจารย์คงไม่ถามต่อนะว่า3แบบนี้เรารู้จักไหมว่ามันมีอะไรบ้าง อาจารย์ขออนุญาตข้ามเลยเนาะถ้างั้น
ได้ครับผมได้ครับ
สามแบบที่อาจารย์ได้บอกไปก็คือมันจะมีแบบโรตารี่แบบลูกสูบแล้วก็แบบ scroll วันนี้นะฮะอาจารย์จะพามาเรียนเรื่องลูกสูบ ส่วนเรื่องโรตารี่กับ scroll เนี่ย เอาไว้ไปเรียนในสัปดาห์หน้าแล้วกัน ก็คืออาจารย์หยิบยกเรื่องลูกสูบมาเพราะว่า คอมเพรสเซอร์แบบลูกสูบเนี่ยเขานิยมใช้ในปัจจุบัน ตรงนี้ก็อยากให้มีความรู้ติดตัวในเรื่องนี้ ครับก็ สำหรับรายวิชานี้เนาะเป็นวิชาเครื่องทำความเย็นและปรับอากาศ ส่วนเรื่องที่เราจะเรียนก็อย่างที่บอกไปในสไลด์เมื่อกี้ก็คือเรื่องคอมเพรสเซอร์แบบลูกสูบนะครับ โอเค วัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมเนาะ สำหรับข้อ1นะฮะนักศึกษาเนี่ยต้องบอกส่วนประกอบของคอมเพรสเซอร์แบบลูกสูบได้ ข้อที่2นักศึกษาเนี่ย สามารถที่จะอธิบายหลักการทำงานของคอมเพรสเซอร์แบบลูกสูบได้ใน30นาทีนี้อาจารย์ขอแค่2ข้อนี้ก็พอ ไม่เยอะไม่เยอะ คอมเพรสเซอร์แบบลูกสูบนะฮะอาศัยการทำงานของเพลาข้อ ตัวนี้น่าจะเป็นเพลาข้อเหวี่ยงอาจารย์พิมพ์ผิด เป็นเพลาข้อเหวี่ยงขับลูกสูบให้เกิดการ ดูดอัดนะฮะใช้เครื่องทำความเย็นใช้กับเครื่องทำความเย็นขนาดเล็กต่ำกว่า1แรงม้าจนถึง มากกว่า100แรงม้านะฮะแล้วก็เป็นที่นิยมใช้มากที่สุดในปัจจุบันนะฮะคอมเพรสเซอร์แบบลูกสูบเนี่ย จะประกอบด้วย1เลยกระบอกลูกสูบแล้วก็ไล่มาเลยเพลาข้อเหวี่ยงลูกสูบก้านลูกสูบฝาสูบลิ้นไอดีและไอเสียลิ้นบริการ ล้อช่วยแรง ชิวเพลาข้อเหวี่ยงประเก็นและน้ำมันเครื่องเย็นครับผม นี่ก็คือรูปที่1นะครับคอมเพรสเซอร์แบบลูกสูบอันนี้เราเห็นภาพกันอยู่เนาะภาพมันขึ้นอยู่ใช่ไหม
ขึ้นอยู่ครับขึ้นอยู่ครับ
คุ้นๆไหม
คุ้นอยู่ครับเหมือนเคยเห็นอยู่ครับ
ดี หลักการทำงานของคอมเพรสเซอร์แบบลูกสูบเนาะก็คือดูดและอัดน้ำยาในสถานะที่เป็นแก๊สโดย จะดูดน้ำยาในสถานะความดันต่ำและอุณหภูมิต่ำจาก evaporator เข้ามาแล้วก็ อัดตัวให้เป็นแก๊สที่มีความดันสูงและอุณหภูมิสูงแล้วถึงส่งไปยังคอนเดนเซอร์ต่อไปนะฮะหรือ ในแต่ละกระบอกสูบเนี่ยจะประกอบด้วยชุดของลิ้นทางดูดและลิ้นทางอัดซึ่งติดอยู่กับ วาล์วเพลท ขณะที่ลูกสูบหนึ่งเคลื่อนที่ลงในจังหวะดูดนะอีกลูกสูบหนึ่งเนี่ยจะเคลื่อนที่ในจังหวะอัดมันจะเคลื่อนที่สลับกันนั่นแหละ นี่ก็จะเป็นหน้าตาเนาะของคอมเพรสเซอร์แบบลูกสูบ เรามาพูดถึงจังหวะดูดกับจังหวะอัดจังหวะดูดเนี่ยก็คือแรงดันของน้ำยาในกระบอกสูบเนี่ยจะลดลงมากลิ้นทางอัดจะถูกปิดโดยแรงอัดของน้ำยาที่อยู่ทางด้าน ความดันสูงเนี่ยและลิ้น ทางดูดจะถูกเปิด ดูดเอาน้ำยาแอร์ทางด้านความดันต่ำผ่านเข้ามาในกระบอกสูบ จังหวะอัดเนี่ยก็คือแรงดันของน้ำยาแอร์ในกระบอกสูบเนี่ยจะถูกอัดตัวสูงขึ้นลิ้นทางดูดเนี่ยจะถูกปิดตัวอาจจะถูกปิดด้วยแรงอัดที่สูงขึ้น และลิ้นทางอัดเนี่ยจะถูกเปิด อัดน้ำยาส่งออกมาในด้าน ความดันสูงของระบบ มันก็จะทำงานสลับกันนั่นแหละพูดง่ายๆ นี่ก็จะเป็นรูปเนาะ รูปภาพประกอบ รูปนี้นะฮะจะแสดงการดูด จังหวะดูดและจังหวะอัดนะครับสลับกันทางด้านซ้ายมือนี้เป็นจังหวะดูดทางด้านขวามือนี้เป็นจังหวะอัดมันก็จะสลับกันรูปขวามือก็คือรูปที่3เนี่ยก็จะแสดงถึงส่วนประกอบของ คอมเพรสเซอร์แบบลูกสูบ กระบอกลูกสูบนะครับ ทำจากเหล็กอย่างดีผสมด้วยนิกเกิลนะฮะเพื่อระบายความร้อนแต่ขนาดใหญ่ มีการหล่อเย็นกระบอกลูกสูบด้วยน้ำนะฮะชิ้นส่วนของลูกสูบเนี่ยเข้าฟิตและประณีต ลูกสูบและก้านสูบนะฮะทำด้วยเหล็กหล่อเนื้อดีนะครับมีการกลึงและเจียระไนนะฮะ แหวน ทำหน้าที่กวาดน้ำและส่งกำลังอัดเป็นรูปวงแหวนนะฮะสี่เหลี่ยมบากมุมพอดีกับสลักลูกสูบ เป็นเหล็กเหนียวผสมคาร์บอนมีความแข็งแกร่ง หมุนรอบลูกสูบได้นะฮะ ต่อไป ก้านสูบเนี่ยมีหน้าที่เชื่อมต่อกับลูกสูบแล้วก็เพลาข้อเหวี่ยงเป็นเหล็กเหนียวนะฮะ ส่วนล่างต่อเข้ากับเพลาข้อเหวี่ยงด้วยน็อต ส่วนบนก้านสูบเนี่ยเราจะต่อด้วยกับลูกสูบติดด้วยสลักของลูกสูบ นี่ก็จะเป็นลูกสูบนะฮะแล้วไอ้ภาพตัวนี้นะฮะก็จะเป็น ส่วนประกอบ ต่างๆเนาะ ต่อไปเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ย เพลาข้อเหวี่ยงเนี่ย มันจะเป็นแกนยาวทำหน้าที่ถ่ายทอดกำลังดูดและกำลังอัดจากมอเตอร์ให้กับลูกสูบเพลาข้อเหวี่ยงนี่จะมี2แบบก็คือเพลาข้อเหวี่ยงแบบ ข้อเสือ การทำงานของ เพลาข้อเหวี่ยงชนิดนี้นะฮะจะหมุนนำแกนสูบ เคลื่อนลงไปเป็นลักษณะเยื้องกันนะฮะเนื่องจากจุดศูนย์กลางของเพลาเนี่ยอยู่แยกกัน ต่อไปนะฮะเพลาอย่างที่2ก็คือเพลาข้อเหวี่ยงแบบลูกเบี้ยวการทำงานเนี่ยจะคล้ายกับลูกเสือนะฮะติดเพลาแทนการเคลื่อนขึ้นลงทำให้เกิด เหมือนกับเป็นจุดศูนย์นะฮะ นี่ก็อย่าง รูปนี้นะฮะ เพลาข้อเหวี่ยงและเพลาก้านสูบเนาะก็จะแสดงตามรูปนี้ ต่อไปนะครับลิ้น ลิ้นนี้มีแผ่นเหล็กติดตั้งไว้ลิ้นเนี่ยให้ความสามารถก็คือ ทำความเย็นไหลผ่านเข้าออกกระบอกสูบ ทำด้วยเหล็กที่มีคุณสมบัติเหนียวคล้ายกับสปริงบางๆนะฮะน้ำหนักเบาเปิดและปิดเร็วตามจังหวะของลูกสูบนะครับ ประเก็นเนาะประเก็นนี้ทำหน้าที่ป้องกันการรั่ว ใช้อย่างแพร่หลาย แล้วก็ ทำด้วยหรือทำจากกระดาษที่เป็นชนิด ที่พบมากที่สุด นอกจากนี้ทำจาก เอสเพสทอสตะกั่วยางและอลูมิเนียมนะฮะตำแหน่งที่ติดตั้งฮะติดตั้งอยู่ระหว่างรอยต่อแผ่นดิน กับส่วนบนของกระบอกสูบ ต่อไปชิลนะฮะ ชิลนี้ก็คือแกนเพลาของคอมเพรสเซอร์เครื่องปรับอากาศรถยนต์นะฮะ บางครั้งพบว่าทำจาก ยางสังเคราะห์ประเภทยางเทียมชนิดทนน้ำมันนะฮะหรือสารทนความร้อน ประเภทเทฟลอนนะฮะเพราะคอมเพรสเซอร์เนี่ย เครื่องปรับอากาศรถยนต์เนี่ยจะต้องทำงานในตำแหน่งที่อุณหภูมิสูงกว่าปกติเนื่องจากความร้อนของรถยนต์เนี่ย มันเขาว่าไงล่ะมันมากกว่าหรือว่ามัน จะใช้คำไหนดีมัน สูงกว่า อุณหภูมิห้องทั่วไปอะไรประมาณนี้นะฮะ มาถึงสไลด์สุดท้ายแล้ว สไลด์สุดท้ายนี้ก็คือน้ำมันหล่อลื่นคอมเพรสเซอร์นะฮะแล้วก็ฝาสูบ ใช้น้ำมันหล่อลื่นเนี่ยใช้สำหรับ หล่อลื่นส่วนที่เคลื่อนไหวต่างๆของคอมเพรสเซอร์นะฮะ น้ำมันนี้จะถูกดูดอัดปนกับน้ำยาเข้าไปในท่อทางเดินน้ำยาของระบบบ้างเล็กน้อยนะฮะแต่จะไม่ทำปฏิกิริยากับน้ำยาทำความเย็นนะฮะ ส่วนฝาสูบเนี่ย จะทำด้วยเหล็กหล่อหรืออลูมิเนียมใต้ฝาสูบนี้เป็นชุดของแผ่นลิ้นนะฮะซึ่งเป็นที่ติดตั้งลิ้นของคอมเพรสเซอร์ความดันที่ถูกอัดตัว ออกจากคอมเพรสเซอร์ผ่านลิ้นเนี่ยจะมีความดันสูงถึง300 psi ต่อไปนะฮะเรามาเข้าสู่แบบฝึกหัดของเรา แบบฝึกหัดเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่3ข้อแล้วกัน ข้อแรกเนาะจงยกตัวอย่างส่วนประกอบของคอมเพรสเซอร์แบบลูกสูบ 2 บรรยายหลักการทำงานของคอมเพรสเซอร์แบบลูกสูบแล้วก็ข้อสุดท้ายนี่ให้วาดรูปจังหวะดูดและจังหวะอัดนะฮะ แล้วก็ เขียนส่วนประกอบ อาจารย์จะให้เวลาทำสัก10นาทีนานไปไหมอาชิตพล
เอาสัก5 นาทีก็ได้ครับอาจารย์
5 นาทีเนาะ
10 นาทีมันจะนานไปครับผม
เดี๋ยว5นาทีเดี๋ยวอาจารย์มาเฉลยแล้วกัน
ได้ครับ
โอเคครับ ถ้าเสร็จแล้วบอกอาจารย์เลยเด้อ
อาจารย์ครับเสร็จแล้วครับ
โอเค ไม่ให้เสียเวลาเรามาดูเฉลยกันเลย เฉลยข้อหนึ่งว่ายังไงบ้าง
มี ติด ข้อหนึ่งนะครับตรงยกตัวอย่าง ส่วนประกอบคอมเพรสเซอร์นะครับผมก็จะมีกระบอกสูบเพลาข้อเหวี่ยงลูกสูบ ก้านสูบฝาสูบ ลิ้นไอดีและลิ้นไอเสียลิ้นบริการล้อช่วยแรง ชิวเพลาข้อเหวี่ยงปะเก็นและน้ำมันเครื่องเย็นครับ
เยี่ยมมาก ข้อที่สองล่ะ
หลักการทำงานของมันเหรอครับอาจารย์
ใช่
ข้อสอง หน้าที่และการทำงานคือดูดและอัดน้ำยาในสถานะที่เป็นแก๊ส โดยดูดน้ำยาในสถานะความดันต่ำและอุณหภูมิต่ำจาก evaporator เข้ามาอัดตัวให้เป็นแก๊สที่มีความดันสูงและอุณหภูมิสูง แล้วถึงส่งไปยังคอนเดนเซอร์ต่อไป หลักการทำงานคือในแต่ละกระบอกสูบจะประกอบด้วยชุดลิ้นทางดูดและลิ้นทางอัด
โอเค
ซึ่งติดอยู่กับวาล์วเพจ ขณะที่ลูกสูบหนึ่งเคลื่อนที่ลงในจังหวะดูดอีกลูกสูบหนึ่งจะเคลื่อนที่ในจังหวะอัด
โอเค ข้อสุดท้ายล่ะ
ไม่ได้ครับอาจารย์
ไม่ได้เลยเหรออ๋อ
อาจารย์เฉลยได้ไหมครับ
ไม่เป็นไร นี่ตามรูปเลยจังหวะดูดและจังหวะอัด
อืม
เนี่ยเราก็มีส่วนประกอบของมัน สำหรับวันนี้นะฮะ คนที่มีข้อสงสัยหรือเราไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ย สามารถทักมาถามอาจารย์เป็นการส่วนตัวได้ ได้ตลอดเนาะยกเว้นเวลาประมาณ4 ทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยมันก็จะเป็น เวลาพักผ่อนของอาจารย์แล้วกันก็สามารถทักมาถามได้ตลอดช่วงนี้ก็ ระวังตัวเองด้วยหน่อยแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ไปฉีดวัคซีนเนี่ยก็ควรที่จะไปฉีดซะ เพราะว่า คนไหนที่อยู่ขอนแก่นเนี่ยข่าวโควิดมันก็มาอีกแล้วของมข.เขา ยังไงก็ฝากเรื่อง ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยแหละแล้วก็การระวังตัว รับมือกับโควิดเนาะอาจารย์ก็จะฝากไว้แค่เพียงเท่านี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาพบกันใหม่แล้วกัน
ได้ ได้ครับสวัสดีครับอาจารย์
นะครับครับผมสวัสดีครับ